โปรแกรมถ่ายทอดสดวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก สองพันยี่สิบห้า รอบ แปด ทีมสุดท้าย วอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก สองพันยี่สิบห้า รอบสุดท้ายจะกลับมาแข่งขันกันที่เมืองลอดประเทศโปแลนด์ช่วงระหว่างวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยหลังจากทุกทีมแข่งขันกันครบ สิบสอง เกมสหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติ เอฟ ไอ วี บี ได้คัดเอา แปด อันดับแรกที่ดีที่สุดผ่านเข้าไปเล่นในรอบสุดท้ายที่ประเทศโปแลนด์สำหรับทีมที่ได้สิทธิ์ผ่านเข้าไปเล่นในรอบน็อกเอาท์จะประกอบด้วยอิตาลี บราซิล ญี่ปุ่น โปแลนด์ เจ้าภาพ จีน ตุรกี เยอรมนี และสหรัฐ ซึ่งมีการประกบคู่แบ่งสายออกมาเป็นที่เรียบร้อย โปรแกรมถ่ายทอดสดวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก สองพันยี่สิบห้า รอบก่อนรองชนะเลิศ วันพุธที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที อิตาลีพบ สหรัฐ เวลา หนึ่งนาฬิกา โปแลนด์พบจีนคืนวันพุธ วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ญี่ปุ่นพบ ตุรกี เวลา หนึ่งนาฬิกา บราซิลพบเยอรมนี คืนวันพฤหัสบดี สำหรับการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก สองพันยี่สิบห้า รอบสุดท้ายแฟนๆ สามารถติดตามการถ่ายทอดสดได้ทางช่อง วี บี ที วี